สวัสดีค่ะวันนี้พบกับเดที่ channel วันนี้เดนะคะ อยู่ที่โรงเรียนแม่พึ่งวันรับค่ะ วันนี้เดก็อยู่ที่โรง <laughs> อยู่ที่รถค่ะ
อะไร
ที่รถเห็นไหมคะ ทุกคน
เอาไว้พูดไปเลย
ดูนี่นะคะจะจะให้ดูโรงเรียนออเดค่ะ อาเห็นค่ะโอ้เห็นค่ะ
เอาเอาเนี่ย
นี่ค่ะเรียนอเดค่ะเห็นไหมคะ
ชื่อโรงเรียนอะไรอ่ะ
ยินดีสถิตค่ะ เรียนเรียนไม่ใช่จิตตา
อืมวางแล้ว
นี่คือไข่มุกเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไข่มุกไม่ใช่ไข่มุก โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยถึงไม่ได้
วางแล้วล่ะ
มือค้างแตก ทุกคนเห็นเอาเด็กค้างแตกไหม ไม่ได้ถ่ายคลิปมานานเลยจ้า ค้างแตกใครไปสามเข็ม ไม่ฟังด้วย กินไข่มุก แต่อันนี้คือโกโก้ใส่ไข่มุกใหม่นะคะ ท้องเหรอ น้ำแข็งค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่วันเดิมหรอกค่ะมันเหนียวมาก เนี่ย เออคน ทุกคนมันคือไข่มุก ทุกคนดูดีๆสิ เนี่ยไข่มุก เนี่ย ไข่มุกเนี่ยเห็นไหม
วันนี้เรียนอะไรมั่งเล่าเพื่อนๆฟัง
เรียนคณิตศาสตร์ แต่ว่าแต่
ได้ปะ
เรียนตัวเลขเรียงตัวเลขอะ เรียงตัวเลขแล้วก็
ทำได้ปะ
ทำได้ ค่ะแล้วก็โอ้รถติดค่ะทุกคน ชิดค่ะไม่ใช่ บ้าไป อืมจำ
พอยัง
ไม่พอ มีโอกาสที่จะกิน
โอกาสไหน แล้วเดนไม่เล่าเรื่องไหนให้พี่เขาฟัง
ตอนนี้ก็อยู่ไหนแล้วแม่
อยู่ กำลังกลับบ้าน
กำลังกลับบ้านแล้วพี่พี่ พี่พี่ดูดูดูนี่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 มีต้นไม้ด้วยนะคะ เย็นมาก อ่ะฮ่าฮ่าดูไม่ได้อ่ะดับเล่น
ถือกล้องนิ่งๆไว้ลูก